ดีใจมากๆครับวันนี้ ที่สายันสัญญา ได้มีโอกาส มาแสดงออก ถึงความรัก ประชาธิปไตย ผมเป็นคนประชาธิปไตยครับ จะให้ผมไปยอมรับในระบอบเผด็จการรัฐประหารไม่ได้ ผมรับไม่ได้ ในฐานะผมเป็นคนไทยที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย รณรงค์ประชาธิปไตยคนหนึ่ง ซึ่งเห็นคนที่ คนในประชาธิปไตยถูกรังแก สายันยาอยู่เฉยนิ่งเฉยไม่ได้ ผมดูข่าวนี้ มานานเป็นทีแล้ว เห็นว่า ความเป็นธรรมในสังคมไทยเรานั้น ดูเหมือนจะ หดหายถอยหลัง ผมถามท่านหน่อย ในกรณี ในกรณีที่ ฝ่ายเผด็จการ ขับไล่ ท่านนายกทักษิณ แล้วก็ยุบพรรค ไทยรักไทย ไม่ให้ได้ผุดได้เกิดไม่ให้มีอยู่ในแผ่นดินนี้ในโลกนี้ผมถามท่านสักคำเถอะครับว่า ท่านมี มีครอบครัวกันอยู่สักสิบห้าท่าน มีลูก สิบสามคน ผัวเมียพ่อแม่แล้วรวมกับท่านเป็นสิบห้าท่าน มีใครสักสองคนในครอบครัวของผม ทำผิดมหันต์เลย ผมอาจจะไปฆ่าใครตายทำผิดกฎหมายคดีอาญาอาจจะได้รับโทษประหารชีวิตและผมถามท่านหน่อย ครอบครัวผม ลูกของผมอีกสิบกว่าสิบสามคนจะต้องรับโทษไปด้วยหรือเปล่า บ้านของผม จะต้องถูกทำลาย เผาไหม้หมดหรือเปล่า ทำไมไม่จัดการกับตัวผมคนเดียวถ้าผมกระทำผิด ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย บ้านเมืองเรานั้นปกครองด้วย กฎหมาย ไม่ใช่ปกครอง ไม่ใช่ปกครองแบบเอาความรู้สึกของ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ ฉะนั้น วันนี้ผมดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาแสดงออกเช่นเดียวกับพวกท่าน ผมไม่ได้มาเพื่อทักษิณ หรือไม่ได้มาเพื่อพรรคไทยรักไทยไม่ใช่ แต่ที่จริงแล้วเรื่องที่ผมศรัทธาท่านนายกมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมศรัทธาในพรรค ถามว่าทำไมต้องศรัทธาเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมาครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่านายกคนไหนอ่ะ ที่จะดีเท่าท่านนายกทักษิณเนี่ย และผมก็ไม่เคยเห็นว่าพรรคการเมืองพรรคใดในแผ่นดินนี้ ที่ให้อะไรอะไรกับประชาชนมากมายเยอะแยะ ผู้ด้อยโอกาสมากมายเยอะแยะที่ได้รับอานิสงส์จากนโยบายของพรรคไทยรักไทย ผมก็อีกคนหนึ่ง ซึ่งได้รับอานิสงส์จากพรรคไทยรักไทยในฐานะผมเป็นศิลปิน ยุคที่ พรรคไทยรักไทยบริหาร ประเทศชาตินะครับ โจรผู้ร้ายชุกชุมโดนปราบหมด ปายาผงยาบ้ายาอีถูกปราบปราม แม้กระทั่งอาชีพของศิลปินอย่างพวกผมมากมายเยอะแยะ ที่ถูกรังแกถูกเอารัดเอาเปรียบจากพวกมิจฉาชีพเช่นว่าพวกเทปผีซีดีปลอมทั้งหลาย สมัยพรรคไทยรักไทยปกครองบริหารประเทศชาติเขาปราบปรามอะไรอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่นี่อะไร อยู่ไม่นาน ก็มีพวกอิจฉาริษยากลั่นแกล้ง อยากจะมีอำนาจบ้าง อยากจะอยากจะมีอำนาจ อยากจะให้คนรักแบบ ทักษิณอยากให้คนศรัทธาแบบพรรคไทยรักไทย ทำไม ทำไมคนเหล่านั้นเขาไม่เดินมาแบบระบอบประชาธิปไตยตามครรลองแล้วครับท่าน ทำไมต้องใช้วิธีการ ใช้วิธีการปล้น ปล้นประชาชนทั้งแผ่นดิน คุณทำร้ายพรรคไทยรักไทยก็เท่ากับคุณทำลาย ประชาชนทั้งแผ่นดินเพราะพรรคไทยรักไทยที่อยู่ได้เพราะประชาชนเลือกมา ดีใจมากๆครับ ที่ทุกวันนี้ คนไทย เริ่มฉลาดขึ้นแล้วมีความรู้ทัน ไม่หัวอ่อนเหมือนสมัยก่อนๆโน้น ฉะนั้นที่ผมมาวันนี้ก็อยากจะมาแสดงออก มันปวดร้าวใจในฐานะเป็นคนไทยผู้รักประชาธิปไตยคนหนึ่ง แล้วมีอยู่นิดหนึ่งครับ ผมไม่ใช่มาหาเสียงผมไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองและเวทีนี้ไม่ใช่เวทีหาเสียง มันเป็นเวทีบอกกล่าวเป็นเวทีที่เราต้องมาชุมนุมพบปะสังสรรค์ปรึกษาหารือและทุกคนมาเพื่อให้กำลังใจ ได้ครับ ที่ผมทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวจนพอรู้ว่าท่านนายกทักษิณถูกขับไล่ พรรคไทยรักไทยถูกทำลาย ผมจึงได้เขียนเพลงไว้เพลงหนึ่งจากหัวใจเลย อยากฟังผมร้องให้ฟังไหมครับ ในชีวิตผมไม่เคยมาร้องเพลงสดๆหน้าเวทีอย่างนี้ แต่ณวันนี้ ผมทนไม่ไหวแล้ว เพลงที่ผมเขียนเอาไว้ชื่อเพลงอะไรทราบไหมฮะ ชื่อเพลงว่าแด่อัศวินในดวงใจ ผมจะร้องให้ฟังสดๆเนื้อหามันเป็นยังไงนะครับ ผมได้ประพันธ์ขึ้นมาจากความรู้สึก จากมันสมองของผมเลยทีเดียว ขึ้นต้นนะครับผมจะเอ่อ ไม่ต้องไม่ต้องพากเนื้อให้ฟังก่อนร้องให้ฟังเลยนะครับ คนชื่อทักษิณ ประวัติโบยบิน มาจากถิ่นเหนือ เป็นผู้มีใจเอื้อเฟื้อ เพื่อแผ่เพื่อปวงประชา สวรรค์ประทานหน้าที่การงานอุปสรรคนานา พระเจ้าช่วยให้มีค่า ประชาให้กำลังใจ จนชีวิตรุ่งเรืองมุ่งสู่การเมืองแทนคุณแผ่นดิน สุดปลื้มคนชื่อทักษิณ ทำให้แผ่นดินระบือลือไกล ต่างชาติศรัทธาชื่นชมทั่วหน้าไม่ว่าที่ไหน ทำดีห้าปีโดนไล่ ทั้งที่หัวใจเชิดชูแผ่นดิน เขาผิดอะไรยายสังคมไทยถึงได้กล่าวโทษ เพียงสร้างคุณประโยชน์ เพื่อปลดชาติหมดหนี้สิน ประชาเลือกมา เขาจึงอาสารับใช้แผ่นดิน ไม่มีคนชื่อทักษิณ นี่ของแผ่นดินใครจะช่วยใช้ ช่างน่าสงสารถูกพวกจอมมารล้างผลาญแผ่นดิน กล่าวโทษให้ร้ายทักษิณ อยากจะบินหนีไปให้ไกล แต่ห่วงประชากว่าจะได้มาซึ่งประชาธิปไตย ทักษิณคืออัศวินผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในดวงใจ คนไทยทั้งเมือง สู้ครับสู้ ฝากบอกกล่าวไปยังท่านนายกทักษิณนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกแห่งนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คนไทยทั้งแผ่นดินยังต้องการท่านอยู่ ผมไม่ได้ติดใจอะไรนะครับเพราะว่าท่านอาจจะทำไปตามกฎหมายถึงท่านจะถูกแต่งตั้งมาอะไรมาทำไปตามกฎหมาย แต่ มันมีแต่ครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าครอบครัวของผมผมผิดคนเดียวทำไมต้องเอาลูกๆของผมไปฆ่าด้วยบ้านของผมทำไมต้องไปเผาด้วย ตรงนี้แหละครับ พรรคไทยรักไทยทำผิดอะไร ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าในโลกนี้โดยเฉพาะเอาแค่แผ่นดินไทย ทุกพรรค พรรคไหนจะดีหมดทุกคน ผมไม่เชื่อ มันต้องมีคนดีไม่ดีปะปนอยู่บ้าง แต่คนไหนไม่ดีเราก็ตัดสินไปตามตัวบทกฎหมาย คนที่ยังดีๆอยู่อีกมากมายเยอะแยะทำไมไม่ให้โอกาสกับเขา พรรคไทยรักไทยผิดอะไร คณะกรรมการผู้บริหาร ร้อยกว่าท่านผิดอะไรเหรอ ถึงแม้ว่าจะมีคนผิดพลาดไปบ้างคนทำงานไม่ว่าพรรคไหนก็บอกแล้วว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครทำถูกเสมอครับ ฉะนั้นทำการผิดพลาด ขึ้นอยู่กับคดีระดับไหนอาญาก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายให้โอกาสเขา ไม่ใช่ขับไล่เขาออกจากแผ่นดินทำลายเขาทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ผมว่าผิดอีตรงที่ว่ากฎหมายยุบพรรคไม่น่าจะมีอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ตราบใดถ้ากฎหมายยุบพรรคยังมีอยู่ครับสักวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าท่านทำตรงไปตรงมามีคุณธรรมจริงอยู่เป็นกลางอยู่แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองจะไม่มีอยู่ในแผ่นดินนี้ พรรคหนึ่งพรรคใดทำผิดคนสองคนก็ยุบพรรคหนึ่งพรรคใดทำผิดคนสองคนก็ยุบไม่เอากฎหมายมาจัดการตามครรลองของระบบประชาธิปไตย บ้านเมืองเราไม่ใช่ปกครอง ด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ ทุกวันนี้บ้านเมืองเราถอยหลังไปเยอะครับ จำได้ว่ายุคท่านพลเอกชาติชายชุนวัน บริหารแผ่นดินบ้านเมืองก็กำลังเริ่มเจริญเติบโตขึ้นดีครับ ก็ปืนจี้หัวท่านซะ ปฏิวัติท่านซะถอยไปเป็นสิบสิบปีจนตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ ท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหัวหน้าพรรคไทยรักไทย คือทำทุกอย่างนะครับสร้างพรรคขึ้นมา เพื่อจะบริหารแผ่นดินเพื่อรับใช้แผ่นดินที่ผมเขียนเพลงไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ท้ายที่สุดท่านทำดีมากเกินไป สิ่งที่ผมจะพูด ติงท่านนิดนึงก็มีอย่างเดียวครับ ความผิดของท่านพันตำรวจโททักษิณหัวหน้าพรรคไทยรักไทยความผิดที่ท่านมีคือท่านเป็นคนที่ประจบสอพลอไม่เป็น